เปิดลุคเม พิชญ์นาฏที่ใส่ไปงานแต่ง ปอย ตรีชฎา สวยจนดราม่าแย่งซีนเจ้าสาว ทำเอาเกิดดราม่าเบาๆกับชุดที่นักแสดงสาว เม พิชญ์นาฏใส่ไปงานแต่ง ปอย ตรีชฎา สวยจนดราม่าแย่งซีนเจ้าสาว ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับ ปอย ตรีชฎา แต่งงาน โอ๊ค ภัควา เป็นสะใภ้หงส์หยกเต็มตัวแล้ว โดย ปอย ตรีชฎา นั้นก็ได้สวมชุดบาบาพร้อมมงกุฎดอกไม้ไหว ซึ่งเป็นงานหัตถศิลป์ รวมถึงมงกุฎดอกไม้ไหวรัวกอยวน ซึ่งเป็นการขึ้นมือจากทองคำแท้ทั้งหมด ทั้งยังสวมใส่เครื่องประดับทองคำและเพชรพลอยโบราณที่สุดเอเสนเจเลอค่าและช่วงเวลาที่หลายคนรอคอยก็คือช่วงเวลาการโยนช่อดอกไม้จากเจ้าสาว ปอย ตรีชฎา ซึ่งก็มีคนในวงการบันเทิงอย่าง อั้น พัชราภา เม พิชญ์นาฏไปรอรับช่อดอกไม้ โดยสาวผู้โชคดีที่คว้าดอกไม้ในงานแต่ง ตย ตรีชฎา ได้ก็คือ เม พิชญ์นาฏนั่นเองจ้า แต่ทว่างานนี้ต้องบอกเลยว่าทางด้าน เม พิชญ์นาฏโดนดราม่าใส่ชุดแย่งซีนเจ้าสาว โดยทางด้าน เม พิชญ์นาฏได้ไปในชุดสีเขียวสีเทาฟูฟ่องผสมความเป็นลูกคุณกับความเซ็กซี่ตามสไตล์ และได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่าคุณอ้ำสวยมากกว่าค่ะ แต่งตัวรู้กาลเทศะไม่แย่งซีนเจ้าสาว และทางด้าน เม พิชญ์นาฏก็ได้เข้าไปตอบกลับคอมเมนต์ดังกล่าวว่า ไม่มีใครเด่นกว่าเจ้าสาว เพราะเจ้าสาวสวยมาก และงานนี้เจ้าสาวขอให้เพื่อนทุกคนจัดเต็ม ย้ำหลายรอบมาก ทีมคือราตรียาวกับเครื่องเพชร สปอนเซอร์งานคือ BMW และชุดนี้คือชุดที่เจ้าสาวชอบ ซึ่งเมย์ตั้งใจสั่งตัดโดยเฉพาะเพื่อเพื่อนของเมย์ค่ะ และคนที่รู้กาลเทศะจะไม่มาเม้นแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปเปิดลุคเม พิชญ์นาฏที่ใส่มางานแต่ง ปอย ตรีชฎา หลังโดนดราม่าแย่งซีนเจ้าสาว